นี่ไง
เพื่อนวันนี้ลมทำไมลมเย็น เราเข้าไปทำไมมันลมเย็นมันเปิดแอร์ทั้งสวนสนุกไหมเนี่ย
เขาไม่ได้เปิดแอร์อากาศมันเย็นลมมันแรงมันเลยเย็น
ว่าเหรอทำไมท่าไหนมันจะหยุดสักทีอ่ะ
ไม่หยุดหรอกลมแรงวันเนี้ยไปเร็วๆไปนั่งอันไหนอะเลือกเอาสิ
เพื่อนฉันจะนั่งกับคู่รัก
ไม่ต้องไปนั่งกับเขา
เรานั่งอ๋อ
เธอจะไปนั่งเป็นกคกขอคอเขาทำไมล่ะ
เอ้าก็เหมือนกันคู่รักมันเหมือนกันนี่สิ
ไปนั่งเป็นก้างขวางคอเขาอยู่ได้
เขาไม่ได้พูดอะไรเห็นปะ
โอเคโอเคไปเหอะอย่าไปยุ่งกับเขาเลย เขานั่งกันสองคนดีอยู่แล้วเธอจะไปเป็นก้างขวางคอเขาทำไมล่ะ
ก็เราขึ้นมาก็สองคนนี่มันก็มาเป็นสองคนเหมือนกันนั่นแหละ
เธอเป็นไงบ้างสองคนน่ะ เธอมา